มองอีกมุม
มียูทูบเบอร์ชาวไทยได้ไปกินทุเรียนที่มาเลเซีย โดยตั้งชื่อคลิปว่า สวรรค์ทุเรียนของคนมาเลเซีย ของเขาดีกว่าบ้านเราจริงหรอ ไทย วี เอส มาเลเซีย โดยคลิปนี้มีคนรับชมไปกว่า สองจุดสอง แสนวิว ซึ่งคอมเมนต์ส่วนใหญ่เป็นชาวมาเลเซีย ยูทูบเบอร์ชาวไทยคนนี้เขาได้ไปชิมทุเรียนมาเลเซียหลากหลายสายพันธุ์ ในที่ที่เรียกว่าดูเรียนวันเดอร์แลนด์ ที่กัวลาลัมเปอร์ ประเทศมาเลเซีย หลังจากที่ชิมทุเรียนมาเลเซียหลากหลายสายพันธุ์แล้ว ยูทูบเบอร์ชาวไทยคนนี้ก็ได้บอกความรู้สึกว่า เขาชอบทุเรียนไทยมากกว่า เพราะว่าเนื้อสัมผัสที่กรอบนอกนุ่มใน เพราะว่าเขาเป็นคนไทย แน่นอนว่าต้องชอบทุเรียนไทยมากกว่าอยู่แล้ว เพราะถูกเลี้ยงมาด้วยรสชาติและเนื้อสัมผัสแบบนั้น แต่เขาก็ไม่ได้รังเกียจทุเรียนมาเลเซียนะ แค่ชอบทุเรียนไทยมากกว่า หลังจากนั้นเขาก็ได้ถามคนมาเลเซียว่า ระหว่างทุเรียนไทยกับทุเรียนมาเลเซียอะไรดีกว่ากัน คนมาเลเซียก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่า ทุเรียนมาเลเซียนั้นดีกว่า หลังจากที่ได้รับชมคลิปนี้ก็ได้เกิดคำถามขึ้นมาว่า ทุเรียนไทยแพ้ทุเรียนมาเลเซียจริงหรือไม่ ไทยเป็นเจ้าแห่งทุเรียนในตลาดโลกมายาวนาน ขณะนี้บัลลังก์กำลังถูกสั่นคลอน เมื่อเวียดนามมีส่วนแบ่งทุเรียนโลกเพิ่มขึ้น อีกทั้งมาเลเซียก็มีสายพันธุ์ทุเรียนพรีเมียมอย่างมูซานคิงด้วย รวมทั้งตอนนี้จีนยังได้ทดลองปลูกทุเรียนในประเทศ ความท้าทายเหล่านี้น่ากังวลเพียงใด และผู้ส่งออกทุเรียนเบอร์หนึ่งอย่างไทยควรจะรับมืออย่างไรกับเหตุการณ์เหล่านี้ จุดแข็งของทุเรียนไทยคือ มีคุณภาพเนื้อที่อร่อย และเป็นที่รู้จักสำหรับชาวจีนมายาวนาน จนกลายเป็นแบรนด์ระดับประเทศที่แข็งแกร่ง หากเอ่ยถึงทุเรียนเมื่อใด คนทั่วโลกก็จะนึกถึงประเทศไทยเป็นอันดับแรก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไทยครองส่วนแบ่งตลาดทุเรียนอันดับหนึ่งของโลกสูงถึง เก้าสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ และแน่นอนว่าสายพันธุ์นั้นคือหมอนทองนั่นเอง ส่วนอันดับสองก็คือประเทศเวียดนาม ที่มากับทุเรียนสายพันธุ์ อาร์ ไอ หก จุดแข็งของเวียดนามคือมีพรมแดนติดกับจีน การขนส่งจึงรวดเร็ว ทำให้ทุเรียนสดใหม่ สอง ราคาถูกกว่าทุเรียนไทย สาม ค่าแรงในเวียดนามต่ำกว่าที่ประเทศไทย เวียดนามสามารถครองส่วนแบ่งตลาดโลกไปได้ หกเปอร์เซ็นต์ ส่วนอันดับที่สามคือมาเลเซีย จุดแข็งของมาเลเซียคือ เขาพยายามทำให้ทุเรียนของเขากลายเป็นทุเรียนพรีเมียม ทุเรียนมาเลเซียจะเก็บขณะที่สุกแล้ว ร่วงหล่นสู่พื้น ขณะที่ทุเรียนไทยมักจะตัดจากต้น จึงทำให้ทุเรียนมาเลเซียมีความหวานและเนื้อจะเละกว่าทุเรียนไทย ทุเรียนมาเลเซียสามารถครองส่วนแบ่งตลาดโลกได้เป็นอันดับที่สามที่ ศูนย์จุด เจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยมีจุดแข็งสำคัญคือ มาเลเซียพยายามผลักดันทุเรียนของตัวเองไปสู่ระดับพรีเมียมในตลาดของจีน พันธุ์ทุเรียนดังกล่าวคือมูซานคิง ราคาของทุเรียนพันธุ์นี้สูงกว่าทุเรียนไทยและทุเรียนเวียดนามมาก โดยราคาจะอยู่ที่ราวๆ หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันเก้าร้อย บาทต่อกิโลกรัม โดยอ้างอิงราคาจากร้านขายผลไม้แฟรนไชส์ที่ชื่อว่ากัวสู้ห่าวในกรุงปักกิ่งประเทศจีน เมื่อเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และจุดอ่อนของทุเรียนมาเลเซียล่ะ คืออะไร สำหรับทุเรียนมาเลเซียที่ส่งขายไปยังจีน ยังคงอยู่ในรูปแบบของการแช่แข็งทั้งลูก ยังไม่สามารถส่งไปในรูปแบบของทุเรียนสดได้ เช่นเดียวกับประเทศไทยและประเทศเวียดนาม โดยมีชาวมาเลเซียได้ทำการวิเคราะห์วิจารณ์ทุเรียนไทยไว้ได้อย่างน่าคิดว่า หนึ่ง คนจีนชอบกินทุเรียนเนื้อนิ่ม หวาน และเละมากกว่าทุเรียนเนื้อแข็ง แต่ทุเรียนไทยขายได้ในจีน เพราะไปสุกที่ปลายทางพอดี สอง ราคาทุเรียนไทยอย่างหมอนทอง ถูกกว่ามูซานคิงของมาเลเซีย และคนจีนนิยมเอาทุเรียนไทยไปทำเป็นอาหาร ผัดร่วมกับผัก หรือต้มในซุปไก่ เป็นอาหารจานอร่อยของคนจีน สาม ทุเรียนมูซานคิง คัดคุณภาพแบบแช่แข็งทั้งลูก และเก็บตอนหล่นแล้ว ใช้ตาข่ายเพื่อดึงรอบต้น เพื่อไม่ให้ทุเรียนหล่นถึงพื้น ผู้บริโภคสามารถนำออกมาทิ้งไว้ในอุณหภูมิห้อง หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง ทุเรียนจะปริออกมาพอดี และกลายเป็นทุเรียนสุก หวาน อร่อย กว่าทุเรียนหมอนทองของไทย ที่คุณภาพไม่แน่นอน สี่ การโปรโมท ทุเรียนมูซานคิง มีอนาคตที่ดีและขายในจีนได้แน่นอน ถึงแม้ว่าราคาจะแพงกว่าหมอนทองของไทย แต่คนจีนชอบทุเรียนนิ่มมากกว่าทุเรียนแข็ง ห้า ขณะที่ชาวสวนไทยหันมาปลูกทุเรียนมูซานคิงมากขึ้น แต่ถ้ายังคงใช้วิธีการตัดทุเรียนอ่อนเกินไป ส่งไปขายจีน ความนิยมและราคาก็จะยิ่งลดลงกว่านี้ โดยบทความนี้ได้แปลมาจากทีวีของมาเลเซียที่ได้ทำการออกอากาศเกี่ยวกับทุเรียนไทย และเห็นได้ชัดว่าคนมาเลเซียเองก็มีความสนใจเกี่ยวกับประเด็นของทุเรียนไทยกับทุเรียนมาเลเซียมาก เราไปดูคอมเมนต์กันเลยดีกว่านะคะว่า พวกเขาจะมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง กับคำถามที่ว่าทุเรียนไทยกับทุเรียนมาเลเซียอะไรดีกว่ากัน คอมเมนต์แรกมาจากชาวมาเลเซียนะคะ ได้บอกไว้ว่า ทุเรียนของทั้งสองประเทศเป็นของดี เป็นแค่ความแตกต่างทางวัฒนธรรมของการกินทุเรียนเท่านั้นคนไทยชอบทุเรียนที่แข็งเล็กน้อย พวกเขาเก็บทุเรียนจากต้น ในขณะที่ชาวมาเลเซียชอบทุเรียนที่สุกและนิ่ม เราไม่เก็บจากต้น เรารอจนกว่าทุเรียนจะหล่นจากต้นตามธรรมชาติ ดังนั้นทุเรียนทั้งสองจึงมีดีแตกต่างกัน เป็นเพียงแค่วัฒนธรรมและความชอบส่วนบุคคล ทั้งไทยและมาเลเซียมีความหลากหลายของตัวเอง คอมเมนต์ต่อมานะคะ ได้บอกไว้ว่า ทุเรียนมาเลเซียเป็นผลไม้มหัศจรรย์ที่สุดในโลก คุณจะชอบมันมากและเกลียดมันมาก ทุเรียนไทยเป็นเพียงผลไม้ธรรมดาทั่วไปสำหรับชาวมาเลเซีย ผลิตภัณฑ์ของทุเรียนมาเลเซียก็น่าทึ่งเช่นกันสำหรับคนรักทุเรียน เรามีสินค้าทุเรียนมากมาย ให้แฟนทุเรียนได้ซื้อเป็นของฝาก คอมเมนต์ต่อมานะคะ ได้บอกไว้ว่า ฉันมาจากปะหัง ไม่ต้องคิดมาก ทุเรียนมาเลเซียดีกว่าทุเรียนไทยมาก และสำหรับทุเรียนของมาเลเซียสำหรับผมแล้ว ทุเรียนที่ดีที่สุดคือทุเรียนจากธรรมชาติ หวาน หอมสดชื่น ไม่ฟู และมีกลิ่นเหมือนของแพงๆ คอมเมนต์ต่อมานะคะ ได้บอกไว้ว่า พวกเราชาวมาเลเซียชอบอาหารไทยเช่นกัน แต่การหาทุเรียนไทยในมาเลเซียเป็นเรื่องที่ยาก อย่างไรก็ตาม หลังจากได้ลองชิมทุเรียนไทยในประเทศไทย แล้วพบว่ารสชาติค่อนข้างดี และเหมาะสำหรับคนในวงกว้าง ส่วนตัวคิดว่าน้ำมะพร้าวของไทยอร่อยกว่าของมาเลเซีย รสนิยมเป็นเรื่องส่วนตัว และเราทุกคนต่างก็ชื่นชอบอาหารไทยและอาหารมาเลเซีย คอมเมนต์ต่อมานะคะ ได้บอกไว้ว่า คนไทยหลงใหลทุเรียนของตนเป็นที่สุด ผลลัพธ์สุดท้ายเป็นไปตามคาด เพื่อเอาใจคนไทย ต้องยกให้ทุเรียนเกรดที่คนมาเลเซียเรียกมันว่ามันฝรั่ง ไม่ใช่ทุเรียน ชนะไป คอมเมนต์ต่อมานะคะ ได้บอกไว้ว่า มันคนละเรื่องกันจริงๆ แม้ในฐานะคนมาเลเซีย เมื่อคนที่นี่ส่วนใหญ่บอกว่ามูซานคิงดีที่สุด แต่ฉันคิดว่าทุเรียนบ้านดีที่สุด คอมเมนต์ต่อมานะคะ ได้บอกไว้ว่า ฉันเพิ่งกลับมาจากกรุงเทพ ได้ลองหมอนทอง ฉันไม่ใช่ผู้บริโภคทุเรียนทั่วไปในมาเลเซีย หมอนทองเหมาะสำหรับคนที่อยากลองครั้งแรกมากกว่า มันอร่อยในแบบของมัน มันไม่มีกลิ่น คอมเมนต์ต่อมานะคะ ได้บอกไว้ว่า ฉันเป็นคนสยามในมาเลเซีย ที่เติบโตใต้ต้นทุเรียนบ้าน ฉันชอบทุเรียนมาเลเซียทุกชนิด และหมอนทองของไทยด้วย ฉันกินทุเรียนกับข้าวเหนียว และน้ำกะทิ ยายของฉันกินทุเรียนกับข้าวขาว คอมเมนต์ต่อมานะคะ ได้บอกไว้ว่า ฉันได้ชิมทุเรียนจากประเทศไทย เวียดนาม อินโดนีเซีย และมาเลเซีย ความคิดเห็นส่วนตัวของฉัน ทุเรียนจากมาเลเซียนั้นดีที่สุดในแง่ของรสชาติและตัวเลือกที่หลากหลาย คอมเมนต์ต่อมานะคะ มาจากชาวต่างชาติได้บอกไว้ว่า ในฐานะคนต่างชาติที่เป็นกลางและได้ลองชิมทุเรียนของมาเลเซียก่อน ฉันไม่ได้เกลียดมัน แต่ฉันไม่ชอบมันจริงๆ แต่ทุเรียนไทย ฉันสังเกตเห็นว่าทุเรียนไทยไม่มีกลิ่นจริงๆ และเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ครอบครัวของฉันซื้อทุเรียนขณะที่เราอยู่ในประเทศไทย และทำให้ฉันประหลาดใจที่มันอร่อยมาก มันแน่นแต่ข้างในนุ่มเล็กน้อย และมันเป็นผลไม้ที่มีหลากหลายรสชาติ และมีรสชาติของความสด ตรงข้ามกับพันธุ์ของมาเลเซีย ที่ไม่มีรสชาติของความสดชื่น ทุเรียนมาเลเซียมีรสชาติให้รู้สึกถึงกลิ่นหมัก และความนุ่มกว่า พร้อมกับรสที่ค้างอยู่ในคอ ฉันทำได้เพียงอธิบายว่ามันคล้ายกับหัวหอม แต่อย่างที่ฉันบอกในฐานะคนกลาง ฉันไม่ค่อยชอบกินทุเรียน แต่ฉันจะบอกว่าของไทยอร่อยกว่าเยอะ คอมเมนต์ต่อมานะคะ ได้บอกไว้ว่า ดีใจที่พวกคุณสนุกกับทุเรียนของเรา ฟินกับบุฟเฟ่ทุเรียน รอบหน้าคุณจะหลงรักทุเรียนมาเลทุกครั้งที่ฉันมาเที่ยวกรุงเทพ ทุเรียนทอดเป็นของฝากที่ต้องซื้อกลับบ้าน คอมเมนต์ต่อมานะคะ ได้บอกไว้ว่า มีชาวต่างชาติแค่ไม่กี่คนที่จะไม่หลงรักทุเรียนมาเลเซีย พวกคุณคือหนึ่งในไม่กี่คนที่ฉันรู้จัก เมื่อเร็วๆนี้ ฉันได้ดู พี อาร์ ที่อยู่ในเชียงใหม่ เขายังตกหลุมรักทุเรียนมาเลเซียเลย คอมเมนต์ต่อมานะคะ ได้บอกไว้ว่า ฉันผิดหวังมากเมื่อได้ลองทุเรียนไทยเป็นครั้งแรก ฉันชอบทุเรียนทอดของไทยนะ แต่ไม่ชอบทุเรียนสด รสชาติมันค่อนข้างเหมือนกัน เหมาะสำหรับผู้ที่ไม่เคยทานทุเรียนมาก่อนเท่านั้น ทุเรียนของมาเลเซียมีกลิ่นและรสชาติที่เข้มข้นกว่ามาก ทุเรียนมาเลเซียหวานอมขมและเนื้อนุ่ม คอมเมนต์ต่อมานะคะ ได้บอกไว้ว่า เพื่อให้เข้าใจระหว่างทุเรียนไทยและทุเรียนมาเลเซียได้ง่ายขึ้น ทุเรียนมาเลเซียมีความลึกซึ้งและซับซ้อนมากกว่าทางด้านของความหลากหลายและรสชาติ ดังนั้นมูซานคิงจึงเป็นพันธุ์ทุเรียนที่คนรักทุเรียนทั่วโลกต้องการมากที่สุด คอมเมนต์ต่อมานะคะ ได้บอกไว้ว่า ถ้ามีโอกาสมาทานทุเรียนที่นี่อีก ลองทานกับข้าวเหนียวร้อนๆ ราดน้ำกะทิสด โรยน้ำตาล แบบมาเลเซีย ฉันเดิมพันได้เลยว่าคุณจะรักมัน คอมเมนต์ต่อมานะคะ ได้บอกไว้ว่า เห็นด้วยที่เราเปรียบเทียบไม่ได้ว่าใครชอบทุเรียนอันไหนมากกว่ากัน ระหว่างไทยกับมาเลเซีย เพราะเราถูกเลี้ยงดูมาคนละแบบ และเห็นด้วยว่าสำหรับมือใหม่ เริ่มต้นด้วยการกินทุเรียนไทยก่อน แล้วค่อยมากินทุเรียนมาเลเซีย ในฐานะคนมาเลเซีย ฉันชอบทุเรียนของมาเลเซียมากกว่า เหตุผลง่ายๆ ว่าทำไมคนมาเลเซียถึงเก็บผลไม้เมื่อสุกเท่านั้น เพราะเราต้องการให้มันมีรสชาติที่ดีที่สุด คอมเมนต์ต่อมามาจากคนไทยนะคะ ได้บอกไว้ว่า ทุเรียนไทยกับทุเรียนมาเลมีความแตกต่างกันมาก ตั้งแต่ลักษณะของการเก็บเกี่ยวและการรับประทาน โดยส่วนตัวแล้วฉันไม่คิดว่าจะสามารถเอามาเปรียบเทียบกันได้ คอมเมนต์ต่อมานะคะ ได้บอกไว้ว่า ไทยกับมาเลเซียกินทุเรียนคนละสไตล์ มาเลเซียเก็บเกี่ยวทุเรียนเมื่อต้นทุเรียนสุกมากกว่าไทย ดังนั้นทุเรียนของมาเลเซียจึงมีกลิ่นและรสชาติที่เข้มข้น และมีกลิ่นแรงกว่าของไทย และคอมเมนต์สุดท้ายมาจากชาวมาเลเซียได้บอกไว้ว่า หมอนทองมีดีแค่เนื้อหนาและไม่เหม็น ทุเรียนมาเลเซียมีมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ สายพันธุ์ ขึ้นต้นด้วย ดี หนึ่ง ถึง ดี หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ถ้าคุณเป็นคนรักทุเรียนสาย hardcore คุณควรลองทุกสายพันธุ์ ทุเรียนบางลูกหาทานยากมาก และบางลูกมีแค่ปีละครั้งเท่านั้น ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคอมเมนต์ของชาวมาเลเซีย หลังจากที่มีประเด็นเกิดขึ้นว่า ระหว่างทุเรียนไทยกับทุเรียนมาเลเซียอะไรดีกว่ากัน ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ